โซนนี้จะเป็นโซนอะไรลาน
ลานเบียร์
โอเค
วันนี้แอน อรดีมา
โอ้ วันนี้พบกับแอน อรดีนะครับ เข้าฟรีไหมเข้าฟรีไหม
เข้าฟรี
เข้าฟรีเหรอโอ้ปะ
แต่จะมีโต๊ะไหมเข้าฟรีแต่จะมีโต๊ะไหม
อ๋อคน FC แอนเยอะมาก
ถ้าไม่มี
โอ้ FC แอนเยอะมากครับ เอา ดู โอ้ FC แอนเยอะเลยปะ โอ้เอาอยู่บ้านเขว้าดูไม่สะใจมาดูต่อที่เกษตรสมบูรณ์ได้ โอ้ย โอ้แก้วแก้วแก้วโอ้ สุดยอดเลยอ่ะ นี่หรือเปล่าโซน VIP อ่ะ โซน VIP หรือเปล่า โอ้หน้าเนาะหน้าดูแอนไหมมีที่นั่งหรือเปล่าอ่ะ โอ้เยอะแยะเยอะแยะ ที่นั่งเยอะแยะ ที่นั่งเยอะแยะ คุณอ่ะ เยอะแยะที่นั่งอ่ะ โอ้มาฐานแหละ
แม่ไม่ได้มาหาญาติมา